อัน
อ้าว
เอา
ปู่ทำอะไร พระอาจารย์ทำอะไร
ฉีดยาอินซูลินเข้าเข้าร่างกายเป็นเบาหวาน
อ๋อ เหรอ โอ๊ย อะไรวะ ปู่ทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ยปู่
หืม บ่ที่เพิ่นเฮ็ดแบบแสดงว่า โลกนี่มักเพิ่นเพิ่นมักโลก
เหรอ ว้าย
จังว่าโลกไปหาเพิ่น
เหรอ
เพิ่นมักโลกเพิ่นเพิ่นดูแลโลกอย่างดีนะ
อ๋อ นี่เหรอ
แม่น
อ๋อ ดูแลโลกอย่างดีเหรอเนี่ย
ดูแลโลกอย่างดีจังว่าโลกไปหาเพิ่นตัวเพิ่นโลกฮักเพิ่นแต่ว่านี่กับข่อยนี่มานี่
ว้าย เหรอ อืม
ข่อยนี่โลกผัดสร้างข่อยบัดนี้
อ้าว
มันบ่มีโลกนำเขานี่แหล้ว
ว้าย
โลกมันสร้าง
เหรอ
โลกมันโลกมันบ่ฮักข่อยนะ
อ
จังว่ามันบ่มีโลกนำเขา
ืม อืม เออ แต่เข้าท่าเนาะ
เออ
มันยังไงดีวะเนี่ย
เอา
มีดิ
อ้าว FC ยังไงดี
มีอยู่โลกเดียว
มีโรคเดียว
โรคทรัพย์จาง
เหรอ
เออ นั่นแหละ
โรคขาดเงิน
เออ
ตัวนี้เป็นแห้งครับตัวนี้
เหรอ
เออ
เออ
เป็นทุกวันเลย
เออ ผู้ใดสิรักษาโรคตัวนี้ก็ฟ้าวนี่เด้อโรคโรคทรัพย์จางนี่
เหรอ
เออ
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 ต้องการ
โอเค
โลกเนี่ยโลกฮิต
เหรอ
เออ
เออ
อัน อันนี้โรคอะไร
โลกทับจ้าง
โรคโรคจางโอ้
เออ
ตายๆ
เป็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ๆเหรอ
อืม
โอ้โฮ ดูสถานที่นะคะ อืม อืม เนี่ยค่ะ โรคซับจางเขาว่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นนี่โรคว่าซับจางนี่นี่โรคโรคโรคเงิน
เหรอ
มามีเหมือนกัน
หลายอยู่นี่
เหรอ
มีเหมือนกัน
จางกับบ่จางแห้งตัวนี้
เหรอ เหรอ
ข่อยนี่แห้งจางคักนี่
เหรอ
จางจนจืด
เหรอ
จางบ่มีรสชาติเลยตัวนี้โรคซับจางผู้นี้
อื้อฮือ
เอามาให้เติมจักหน่อยเนี่ยเพราะให้มันมีรสชาติน้ำเขาเนี่ย
บอกบอกบอก บอก บอกญาติโยมสิ
เออ บอกญาติบอกโยมเลยเด้อ
อา
เอามาเติมให้จักหน่อยเนี่ยเพราะให้มันมีรสชาติเนี่ยจักหน่อย ตัวนี้มันจางจนบ่จางขี้จางแล้ว
อืม
เออ
โรคทับจางเหรอ
เออ
เออ
ให้มันเข้มเลยจักหน่อยเนี่ย
โอ้โฮ เออ โอเค อันนี้โรค โรคเบาเบา
โรคพอดีโรค
โรคผู้ดี
โรคฮักเพิ่นนี่
เออ โรคฮัก
เพิ่นฮักโรค
อันนี้ก็เป็นธรรมะสิ่งหนึ่งนะ ฟังเอานะคะ มันก็ไม่เครียดดีเห็นนะอันนี้โรคซับจาง
เออ เออ จางคักนี่
เออ โอ้ ถ้าใครได้ยินก็เอามาเติมหน่อยนะ
เออเติมได้จักหน่อย
อา มาๆ
เออ
โอเค
นี่ละผู้เก่านี่ละ
อ้าว ปู่หม่องเขาจะเติมหาปู่ยังไงล่ะ
ห่วย
ปู่ ปู่ก็มี มี มีอันนี้อยู่เนาะ
ห่วยมีนั่นแหล้ว
อา
หมายเลขบัญชีก็มี
อา เดี๋ยว อย่าอย่าไม่เออ
มีเบิดนั่นละ
ไม่เป็นไรเออ
เออเดี๋ยวจังค่อยให้เพิ่นจัดให้
อา จัดมาเลยว่างั้นเถอะนะเออ
เออ จางแห้งคู่มือเนี่ย
อา
บ่มีเงินบ่มีเงินฮอดซื้อน้ำ
เหรอ
เออ น้ำซื้อน้ำสันก็ยังบ่มีละนี่
อา โอ้โฮ
คิดเอาที่ปานนั้นว่าพาจับเงินมันผิด มันมันบ่ผิดแล้ว มันผิดตรงที่มันบ่มีที่น้ำบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อน้ำน้ำก็บ่มีมาเด้
อืม ใช่ ไปขอเขาไม่ได้เหรอปู่
บ่ ย่างไปขอที่เขาผู้ได้พาไปขอน้ำเขาสิว่าน่ะ เขาเงินซื้อนั่นตัว
อา เหรอ เขาจะเอาไม้ตีหัวอะเนาะ
เออเออ
เออ
มันต้องใส่เงิน
อ่า ใช่
เออ
สาธุอ่ะฟัง ฟัง ฟังเอานะสาธุหน่อย ทางนู้นก็สาธุได้ยินแล้วก็จัดมา น้ำนะ ใครมี
อืม
น้ำจิตน้ำใจก็จัดมา คนละขวดสองขวด อ่า
คนละแพ็คสอง
คนละแพ็คสองแพ็คก็ว่ากันไป อ่านะ เนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่มีน้ำฉันค่ะ พระไม่มีน้ำจริงๆ
อืมมีแต่น้ำให้ปลาเนี่ยนั้น
อ่ามีแต่น้ำมีแต่น้ำในบ่อนี่เนาะอ่า พระไม่มีน้ำฉันจริง ๆ ค่ะ นี่ค่ะ โอเค
นี่ขวดกันเหลือเหลือซ้ำนี่นี่นี่เห็นบ่
ไหนขวดเหลือเท่าไหร่โอ้ยน่าสงสารจังเลย
นี่เหลือซ้ำนี่ นี่
นะ เอามา
นี่
ใครได้ยินเห็นคลิปนี้แล้วก็อ่ะ
อืม
อนุโมทนานะจัดน้ำมา
บ่มีหอดน้ำสันแล้วคุมือนี่ยังว่า
น้ำไม่มีไม่มีคนเข้า จริง ๆ ก็ไม่มีคนมา
คนเขาบ่มีคนมากก็มาแค่เสียมเสียมซ้อนหนึงก็ไปแล้ว
อ่านี้หมดเพราะว่า
เออนี่เบิด
พระพูดไม่เพราะพูดบ่แซบ
ป้าว่าผมมวนว่าสั่นหน้าตาบ่ดีว่าสั่นว่าไปละ
นี่เห็นไหมเออหน้าตาก็ไม่ดีไม่
เออ
ก็เลยไม่ได้สั่นน้ำชมไหมล่ะชมไหมอ่ะ
โอ้ยเอาไปมาโดดสิต้มน้ำสันเองแล้วบัดนี้
อ่า ลองน้ำฝนเนาะ
เออแค่นี้ลองหน้าฝนอยู่
อ่า
ท่านเจอหน้าหนาวกับหน้าแดงนี่ตาย
โอเค เห็นไหม
เรียบร้อย
สาธุอ่ะ